หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มา
หยุด ก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงสุดท้ายที่พิเศษมากๆที่ต้องบอกก่อนเลยว่า พี่ตี ถือวิสาสะนะครับผม
อะไร อะไรนะครับผม
เรา
เลือกเพลงสุดท้ายมา บอกว่าไม่ปรึกษาใครเลยใน
ครับ
SB5 ใช่ไหมครับ
ครับผม ผมอยากจะใช้เพลงนี้มอบให้กับใครสักคนครับ
ครับผม อ๋อ
ใครครับใคร
ใครครับใคร
เห็นเขาบอกว่าชื่อเพลงหยุดแต่ว่าของหยุดของพี่ตีคืออยู่ที่พี่แอฟทักษอรนะ
ชงเก่งมากเลยเล่าเนี่ย
อ้าว
เพราะงั้นวันนี้นะ
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
วันนี้เราจะให้พี่ตีนะครับผมเป็นร้องหลักเลย
Let me see your hand. หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน